ไลท์ drajeweled ignis เนี่ยแหละตัวพลิกชะตา battle อ่าเทคของ Ignis ครับ นี่เอาตัวนี้ดีกว่าอ่าแถวหน้าเอาหมื่นห้าครับ
パワープラス。ヴァンガードにアタック。
ตีแวนครับ สามแปด ตึงๆ เทค soul blast ห้า อ่ะศูนย์หนึ่ง สอง สาม อ่ะ นี่ครับ ก็ที่ผมเคยบอกไป มันจะจิ้มเกรดได้นะศูนย์หนึ่งสองสามสี่จะให้มันแทนเป็นเกรดไหนก็ได้เลยนะครับ อ่า แต่ทีนี้ก็เกรดปกติ
燃え盛る。
ก็จิ้มเป็นสี่ไป retire แถวหลังทั้งหมด แถวหน้าปรับเป็นศูนย์อ่า
クリスタル
จากนั้นก็ อ่าจำให้ขึ้นจำให้ขึ้นใจนะครับ ใช้นี่ก่อน
スキル発動。
ปึ๊บ จั่ว จับลุก
スキル発動。
อ่าเทคน็อกอากูล ลุก